อยากหมดหนี้ อย่าพูดถึงหนี้ให้บ่อย ห้ามได้ไหมคะ หยุดได้ไหม ถ้าห้ามไม่ได้พูดให้น้อยที่สุดค่ะทุกคน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดเรื่องหนี้คำว่าหนี้เป็นพลังงานลบ พอเราแค่คิดที่จะพูดเราก็รู้สึกไม่ดีแล้ว จริงหรือไม่จริง เพราะคำว่าหนี้มันทำให้เราหนัก เราเหนื่อยทุกคน ฉะนั้นถ้าเลี่ยงคำนี้ได้ให้เลี่ยง เปลี่ยนเป็นภาษาที่มันเป็นพลังงานบวก หรือถ้านึกไม่ออกให้ข้ามสเต็ปไป ให้คุณนึกถึงเงินแทน รายได้แทน อาชีพแทน อะไรก็ได้ที่จะทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้น รู้สึกดีนะคะ การที่เราจะหมดหนี้ได้ทุกคน ถ้าเราบ่นกล่นเมื่อไหร่ฉันจะหมดหนี้ เมื่อไหร่ฉันจะมีเงินใช้หนี้ คุณจะไม่มีทางใช้หนี้ได้ เพราะอะไร คุณกำลังขยายหนี้ให้มันใหญ่ขึ้น คุณจะเครียดและกดดันมากขึ้น ฉะนั้นเลี่ยงคำพูดคำว่าหนี้ให้มากที่สุดทุกคน ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็พูดน้อยที่สุด แล้วจงเปลี่ยนวิธีใหม่นะคะ จงคิดถึงถ้าเรามีจำนวนเงินที่มากกว่านี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรา เราจะรู้สึกยังไง เราจะสบายใจแค่ไหน เราจะมีความสุขแค่ไหน นี่คือสิ่งที่เราเปลี่ยนได้ และถ้าคุณเปลี่ยนได้เมื่อไหร่ คุณไม่รู้สึกกดดันเรื่องหนี้ คุณจะมีทางแก้ปัญหาเรื่องหนี้ได้อย่างอัศจรรย์ใจ ลองทำดูค่ะ